น้องมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตต่อคลิปที่แล้วเนาะค่ะ คือ มาเลาะเบิ่งแล้วเนาะค่ะในคลิปที่แล้วว่าเครื่องปลูกแล้วก็ปลูกหน้าแล้งมันเกิดส่ำใดเนาะค่ะ แล้วรอบนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาสามมันค่ะ อ่า เป็นหยังคือสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสามมันเนาะค่ะเนาะ สามมันคือ เนี่ยค่ะ ปกติจะตัดท่อนสดกันเนาะค่ะ แต่ว่า ทางนี้บ่ตัดต้นสดเนาะค่ะ จะตัดแล้วก็ชำไว้ประมาณเจ็ดถึงสิบวันค่ะ เพื่อจะให้รากงอกค่ะ นะคะ แล้วก็แตกยอดนะคะ เป็นหยังคือต้องเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็ความยาวยาวอยู่นะคะพี่น้อง เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าต้นน่ะมันขึ้นสูงแล้ว กว่ากว่าเราจะตัดสดปลูกพวกนี้อ่ะ กว่าพวกนี้จะเกิด พวกนั้นจะไปได้สูงแล้วเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเฮ็ดวิธีนี้ค่ะ มันสิได้ผลดีหรือบ่ดีจั่งใดเดี๋ยว จะได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ไปค่ะ ไปสามมันกันค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้ท่อนมันแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมาเบิ่งว่าต้นนี้อ่ะ เกิดบ่ ก็น่าจะเกิดอยู่ค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา หรืออาจจะเกิดมาแล้วบ่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าต้นอื่นๆเขาเกิดไปแล้ว นะคะ ดินแห้งเลยค่ะ ดินแห้งๆค่ะ ดินแห้ง แปลงนี้แปลงที่ว่าปลูกเกษตรยักษ์แล้วก็ แปดเก้าเนาะค่ะ ที่ว่าติด ติดหินห้าวนะคะ ดินติดหินเนาะค่ะ ปลูกนาแล้ง มันสิรอดแล้งบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์ที่จะเอาลงปลูก ก็จะมีรากออกมานะคะ บางต้นก็รากยาวเนาะค่ะ นี่ค่ะ รากงอกออกมาแล้ว เพราะว่า อ่า บ่มไว้ในถุง ถุงชั้นในของปุ๋ยละค่ะ ปุ๋ยที่เราเอามาใส่ รองพื้นนะคะเนาะ นะคะ ก่อนที่จะปลูกนะคะ ก็ต้องขุดก่อนนะคะเนาะ ใช้เสียม ใช้เสียมในการขุดค่ะ เป็นหยังก็ต้องขุดเนาะค่ะ เพราะว่ารากของมันจะได้บ่ บ่หักนะคะ ดินแห้งค่ะ ขุดลงไปดินก็แห้งๆค่ะ ดินบ่เปียกเลยค่ะ นะคะ ขุดลงไปดินก็แห้งอยู่ค่ะ ก็วางลงไปเลยค่ะ วางลงไปนะคะ กบดินค่ะ ก็จะกบลง เพราะว่าถ้าเสียบลงไปเลยรากมันก็จะหักไหมค่ะ ก็ต้องใส่เสียมในการซอยขุดเนาะค่ะเนาะ บางคนก็จะว่าบ่สามดอกค่ะ มันแค่เว้นต้น แต่ว่าพอดี พอมีเวลาไหมค่ะ ก็เลยมา มาทำการสามมันเนาะค่ะ ตะวันใกล้จะตกดิน ช่วงเวลาหาโมงเย็นนะคะ ยามมื้อแลง เลือกเวลาตอนนี้พอดีแล้วค่ะ เพราะว่าถ้ามาสามตอน อ่า มีแดดเนาะค่ะ ก็อาจจะเฮ็ดให้ อาจจะเฮ็ดให้ยอดที่มันขึ้นมาเนี่ยค่ะ อาจจะเฮ็ดให้เหี่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาสามช่วงเวลาแลง เพราะว่าตอนแลงจะได้มีหมอกลงค่ะ เคยจากประสบการณ์ที่เคยปลูกเนาะค่ะเนาะ จากประสบการณ์ที่เคยปลูกก็คือ แต่ก่อนน่ะจะตัดสดเอามาลงเลยค่ะ แล้วที่นี่มัน มันก็ได้ผลอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะช้าไหมค่ะ เพราะว่าต้นที่เกิดแล้วเนี่ยค่ะ พวกที่มันเกิดแล้ว มันจะขึ้นได้สูง สูงไว้แล้ว ต้นเนี่ยจะขึ้นบ่ทันกลายเป็นว่าหัว การเจริญเติบโตของหัวนะคะ จะ จะบ่ทันเขา แต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็จะได้ผลดีกว่า ก็เลยเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่ที่ติดตามรับชมมานำกันจนจบคลิปเนาะค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นำแน่ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ